สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ Monster Ecology กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Rioreus และ Riorea พันธุ์หายาก หรือว่า Silver Rathalos กับ Gold Rathian กันนะครับ ซึ่งผมเคยได้บอกเอาไว้ว่าจะมาทำเรื่องของเจ้าทั้งสองตัวนี้เนี่ยเมื่อครั้งกันโน้นนู่นนะแต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะครับ <laughs> และก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง นอกจากนี้เนี่ยผมก็ยังมีเพจ Facebook ด้วยนะครับผมตามไปกดติดตามกันได้นะครับ เอาละครับผมว่าแล้วเราก็ไปเข้าเรื่องกันเลยครับ รีโอเรอุสสีเงินนี่นะครับผมจะเป็นสายพันธุ์พิเศษของมังกรไฟรีโอเรอุสที่ถูกเรียกว่าสายพันธุ์หายากนะครับ ตัวของมันนั้นเนี่ยจะมีเปลือกนอกสีขาวเงินที่มีความแวววาวเหมือนกับโลหะนะครับผมทางสมาคมฮันเตอร์เนี่ยได้ทำการเรียกพวกมันว่ามังกรไฟสีเงิน ตัวของมันนั้นเนี่ยจะมีการพบเจอที่น้อยมากนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยที่จะได้รับการยืนยันในหลาย ๆ พื้นที่ ว่ากันว่ามันเป็นสิ่งที่มีชีวิตในตำนานที่มีเพียงแค่นักล่าในระดับสูงสุดเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นที่จะได้ทำการเผชิญหน้ากับมันนะครับ มันมีสีของร่างกายที่แปลกประหลาด ซึ่งไม่เข้ากับสีสันจากธรรมชาติเลยนะครับผมจึงทำให้มีคนบางกลุ่มเนี่ยได้ทำการกล่าวเอาไว้ว่า มันเป็นสีที่ได้รับมาจากสวรรค์นั่นเองนะครับ วัตถุดิบของมันทั้งหมดนั้นเนี่ยสะท้อนแสงที่ดูแล้วสงบและเยือกเย็นราวกับดวงจันทร์นะครับ คุณค่าของความงามนั้นเนี่ยยากที่จะหาอะไรมาเปรียบเทียบได้เลย ต่อให้เป็นของที่ทำมาจากเงินแท้ๆก็ตามนะครับผม และยิ่งถ้ามีคุณภาพที่ดีเท่าไหร่เนี่ยราคาซื้อขายก็จะยิ่งสูง เปรียบได้กับเครื่องประดับราคาแพงนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่เกล็ดชิ้นเดียวก็ตาม ชุดเกราะที่ทำจากวัตถุดิบของมังกรไฟสีเงินนั้นเนี่ยได้กลายเป็นตำนานและถูกขนานนามว่า Silver Soul นะครับผมซึ่งจะมีความหมายถึงการถูกแผดเผาจากดวงอาทิตย์ ดังนั้นแล้วในบางครั้งเนี่ยเจ้าเรอุสสีเงินนะครับผมจึงถูกเรียกว่าดวงอาทิตย์สีเงินด้วยเช่นกัน ซึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสีที่แปลกประหลาดของร่างกายมันเนี่ยมาจากยีนที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษของมันนะครับเกิดการกลายพันธุ์ขึ้นนั่นเอง พวกมันนั้นเนี่ยถูกพบเห็นมากสุดในหอคอยฟอนลอน ซึ่งในแถบนั้นเนี่ยยังไม่ได้ทำการสำรวจนะครับผมและคาดว่าน่าจะมีรังของพวกมันอยู่ นอกจากนี้เนี่ยพวกมันยังถูกพบในบางส่วนของภูมิภาคเชเรสและภูมิภาคยูคุโมะแล้วก็ป่าโบราณที่อยู่ในการปกครองโดยกิลด์ประวัติศาสตร์มังกรเป็นต้นนะครับ ในบางครั้งนะครับก็สามารถที่จะพบเจอมันอยู่ร่วมกับรีโอเรอาสายพันธุ์หายากที่มีเปลือกนอกเป็นสีทอง จึงเป็นสิ่งที่ทำให้เห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่หายากนั้นเนี่ยมักจะอยู่กันเป็นคู่นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองก็หายากนะครับผมแต่ไม่ยักจะมีคู่สักทีนะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังได้รับการยืนยันว่ามันอาศัยอยู่ในสถานที่เดียวกับสายพันธุ์ย่อยของมันที่มีเปลือกสีน้ำเงินอีกด้วยนะครับ และเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยทีมสำรวจมังกรโบราณของโลกใหม่ก็ได้มีการรายงานเกี่ยวกับการพบเห็นของมังกรไฟสีเงินบนโลกใหม่ด้วย การปรากฏตัวในโลกใหม่นั้นเนี่ยพวกมันจะปรากฏตัวในดินแดนแห่งผลึกมังกรหรือว่า Elder Recess แล้วก็ดินแดนแห่งการนำทางหรือว่า Guiding Land นะครับ สิ่งที่น่าสังเกตเป็นพิเศษสำหรับเจ้าตัวที่อยู่ในโลกใหม่นี้นั่นก็คือในระหว่างการต่อสู้กับศัตรูมันได้เผยให้เห็นถึงความสามารถในการเสริมพลังแบบพิเศษที่ยังไม่ได้รับการยืนยันในตัวที่อยู่ในภูมิภาคอื่นๆนะครับผมเมื่อมันเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าสภาวะไฟแผดเผาแสงสีฟ้าขาวซีดจะสามารถมองให้เห็นจากหัวและก็หน้าอกนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยยังมีความแข็งแกร่งของเปลือกนอกบางส่วนเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ลมหายใจเปลวเพลิงที่พ่นออกมาเนี่ยยังเพิ่มปริมาณความร้อนแรงจนสามารถที่จะทำให้เกิดการระเบิดครั้งใหญ่ที่สามารถแผดเผาทุกอย่างได้ในทันทีนะครับอีกทั้งพลังรุกและก็รับที่เพิ่มมากขึ้นจึงทำให้มันมีความน่ากลัวเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และด้วยความที่ว่าสภาพทางระบบนิเวศวิทยาของมันเพิ่งจะได้รับการยืนยันนะครับจึงยังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับกลไกในการทำงานของร่างกายของมันอย่างละเอียด จากข้อมูลของฮันเตอร์ที่ทำการออกล่าเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าหากหัวของมันได้รับความเสียหายในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยการเรืองแสงจะหายไปนะครับความแข็งแกร่งของเปลือกนอกและพลังความร้อนของลมหายใจก็จะกลับคืนสู่สภาพปกติซึ่งในตรงจุดนี้เนี่ยทางทีมวิจัยเองก็กำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดอยู่นะครับ และยังมีหลายประเด็นที่ยังไม่ชัดเจนเกี่ยวกับระบบนิเวศของมันนะครับผมซึ่งอยู่ในระหว่างการตรวจสอบไปพร้อมๆกับเจ้าลีโอเรอาสายพันธุ์หายากแต่ก็มีความคืบหน้าเพียงแค่เล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับผม นอกจากนี้เนี่ยรูปลักษณ์ภายนอกของมันเนี่ยยังถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายอีกอย่างหนึ่งด้วยหากมีมังกรเพลิงสีเงินปรากฏตัวขึ้นมาใกล้กับหมู่บ้านที่ห่างไกลนะครับทางสมาคมฮันเตอร์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องจัดการภายในทันทีเลยและด้วยเหตุนี้เนี่ยคำร้องขอให้ล่ามันนะครับจะถูกส่งให้แก่ฮันเตอร์ที่มีระดับสูงสุดในกิลด์เท่านั้นนะครับ และในทางสมาคมฮันเตอร์เมเซปอต้านั้นเนี่ยได้มีการยืนยันเจ้าเรอุสสีเงินที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอยู่ทั้งหมด2ประเภทด้วยนะครับโดยที่ตัวหนึ่งเนี่ยจะมีดวงตาสีฟ้าแล้วก็มีขาที่ใหญ่กว่าปกติส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะมีหนามตรงบริเวณคางและเล็บปีกของมันก็จะกลายเป็นสีทองนะครับทั่วร่างกายของมันเนี่ยจะมีสีแดงเล็กน้อยและตาของมันก็จะเป็นสีแดงอีกด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะพ่นไฟออกมาในขณะที่วิ่งได้ด้วยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามมันก็เป็นเรอุสเงินฉบับอัปเกรดตามสไตล์ภาคฟอนเทียนั่นเองดังนั้นประวัติและก็ข้อมูลของพวกมันจึงไม่มีอะไรมากครับ และต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทำความรู้จักกับรูปแบบพิเศษของมังกรไฟตัวเมียรีโอเรอาที่แทบจะไม่ค่อยได้พบเจอกันนะครับมันมีเปลือกนอกสีทองที่มีความแวววาวของโลหะเช่นเดียวกับเจ้าตัวสีเงินเลยแล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีลักษณะเช่นนี้นี่เองนะครับมันจึงถูกเรียกโดยสมาคมฮันเตอร์ว่ามังกรไฟสีทอง และในบางครั้งเนี่ยมันก็ถูกเรียกว่าพระจันทร์สีทองแต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับทางเหล่านักวิจัยเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอธิบายต่อที่มาของสีบนร่างกายของมันได้และเช่นเดียวกับเจ้าตัวสีเงินนะครับผมมีคำบอกเล่าว่าสีของมันนั้นเนี่ยก็เป็นสีที่ได้รับมาจากสวรรค์เช่นกัน ซึ่งเอาจริงๆนะครับสำหรับสีของเจ้าตัวสีทองเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบกับสัตว์ที่อยู่บนโลกจริงๆนะครับมันก็มีอย่างปลาทองใช่ไหมที่ผิวข้างนอกเป็นสีทองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็น่าที่จะสามารถอธิบายในเรื่องของสีบนตัวมันได้นะครับผมอันนี้ผมก็จับโยงไปเรื่อยนะ ข้อมูลต่างๆของเจ้าสีทองนะครับก็เหมือนกับเจ้าสีเงินเลยทีเดียว เช่นวัตถุดิบของมันนั้นเนี่ยจะมีค่ามากนะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นแค่เกล็ดเดียวก็ตาม นอกจากนี้นะครับผมยังมีการกล่าวว่าชุดเกราะที่ทำจากชิ้นส่วนของมันเนี่ยจะมีความงดงามที่ยากจะหาใครเทียบได้ ชุดที่ทำขึ้นมาจากชิ้นส่วนของมังกรไฟสีทองนั้นเนี่ยจะถูกเรียกว่าโกลูน่านะครับมีการกล่าวว่าชุดของมันนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะส่องแสงได้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในท่ามกลางความมืดที่มืดที่สุดก็ตามนะครับ สำหรับในส่วนของชื่อของชุดเกราะของเจ้าทั้งสองตัวนี้นะครับเราจะสังเกตได้ว่ามันมีชื่อว่า Silver Soul นะครับผมแล้วก็ Gold Luna นะครับซึ่งไอ้คำว่า Silver Soul เนี่ยคำว่า Soul มันมาจากภาษาอิตาลีนะครับผมมันจะแปลว่าดวงอาทิตย์ ส่วนคำว่า Luna เนี่ยก็จะมีความหมายเกี่ยวกับดวงจันทร์นะครับผม พื้นที่ที่อยู่อาศัยของมันนั้นเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะสามารถพบเห็นได้ในแถบทะเลทรายเหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆของมัน แล้วก็มีรายงานว่ามีการพบเจอมันอยู่ร่วมกับเจ้าลีโอเลอุสสีเงิน เจ้าพวกสายพันธุ์รีออสนะครับผมถ้าเป็นสายพันธุ์ปกติเนี่ยมันก็จะอยู่ร่วมกันเองนะครับ แดงเขียวฟ้าชมพู เงินทอง ผมยังไม่เคยเห็นแบบว่าแดงทองหรือฟ้าเขียวอะไรแบบนี้เลยนะครับผม การวิจัยและประเด็นต่างๆทางนิเวศวิทยานั้นเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับ เช่นเดียวกันกับเจ้าเรอุสสีเงินนะครับผม แต่ก็ได้ทำการวิจัยพวกมันทั้งสองไปพร้อมๆกัน แต่ก็มีความคืบหน้าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง เอาจริงๆเลยนะครับผม คือตอนที่ผมนั่งอัดคลิปนี้เนี่ยผมยังคิดเลยนะว่า Copy ไอ้ที่เคยพูดไปแล้วมาใช้ใหม่ได้ไหมคือแบบว่ามันเหมือนกันมากเลยนะครับผมสำหรับข้อมูลของเจ้าทั้งสองตัวนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับ พลังในการต่อสู้และความดุร้ายของมันเนี่ยก็ได้ถูกกล่าวขานว่าโดดเด่นมากในหมู่มังกรบิน หรืออาจจะเรียกได้ว่าใกล้เคียงกับเหล่ามังกรโบราณเลยทีเดียว และในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาก็ได้มีการยืนยันจากทางทีมสำรวจมังกรโบราณของโลกใหม่นะครับว่าทำการพบเจอพวกมันในโลกใหม่ด้วย แต่เจ้าตัวที่อาศัยอยู่ในโลกใหม่เนี่ยมันก็มีความสามารถในการเพิ่มพลังของตัวเอง ซึ่งนั่นก็คือสภาวะไฟแผดเผาได้เหมือนกันกับเจ้าเรอุสสีเงินเลยนะครับผม ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยันว่ามีอยู่ในตัวที่อาศัยอยู่ในเขตอื่นๆด้วยหรือไม่นะครับ ก็ถ้าใครฟังมาจนถึงตอนนี้ก็คงจะพอเข้าใจเนาะว่าทำไมผมถึงเอามันทั้งสองตัวมารวมกันไว้ในคลิปเดียวกันเลยนะครับผม คลิปนี้เนี่ยแทบจะเป็นการเล่นซ้ำเลยทีเดียวนะครับ และประวัติของเจ้ามังกรไฟสีเงินและมังกรไฟสีทองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคนถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับ Monster Ecology ตัวถัดไปอยากจะให้เป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน สวัสดีครับ